จ้าคุณครูแม่เหมียวกะพาครูมุกวรพงษ์ มาแวะอยู่ที่ ปั๊มปตทซื้อของเซเว่นนะคะปูอัดปูอัดไปฝากกะทิหน่อยเอ้านะคะสะดุดหูสะดุดตามาเบิ่งว่าเป็น อ่าร้านรองเท้ากระเป๋ามือสองว่าซั่นเนาะเอาลองเบิ่งดูสันมือสองก็ได้เนาะหาถึกใจ ก็ขอเข้าไปเบิ่งอยู่ร้านของเพิ่น นะคะเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน มีรองเท้า แต่ละอันแต่ละอันก็นะคะสวยงามสภาพดีได้นี่ นะคะ เดี๋ยวขอเดินเบิ่งเดินชมก่อนนะคะเพื่อผู้ใดอยากมาเบิ่งมาซื้อ เข้าใจว่าเป็นรองเท้าใหม่เทื่อที่แรกก็ได้ นะคะหรือว่ามันใหม่บ่ได้จังใดเพิ่นเขียนว่าร้านกับรองเท้ามือสอง นะคะมีกระเป๋านำ อ่ามีหมวกนำ นั่นบ่ค่ะอ้า นะคะ กระเป๋า สภาพดีราคาอ่ามีเจ็ดร้อยแปดร้อย ร้อยกว่าบาทก็มีเฮาก็เลือกเอาตามที่เฮามักเหมาะมักเนาะ อะไรแปลกๆน่ารักนะลองเบิ่งคุณครูก็ได้บ่ค่อยได้สะพายแบบนี้นะคะเบิ่งก็ชมไปซะก่อน นะคะแต่ว่าก็ซื้อไปแล้วล่ะ <laughs> นะเมื่อกี้เดินเบิ่งเดินชมมาเบิ่งของคุณครูเหมียวได้ยังซื้อไปใส่ว่าซั่นเนาะสิซื้อไปเบิ่งหมอลำนี่ล่ะนะคะกระเป๋าที่มีอยู่มันน้อยนะคะมันน้อย ก็เลยว่าจะซื้อไปเบิ่งหมอลำ ทักทายเบิ่งนะคะ สวยงาม ถึกตาถึกใจราคาถูกๆใส่แล้วเบื่อ ทิ้ง แม่นบ่ ทิ้งเฮาก็เศร้าใส่แล้ว สิยากหยังราคาถูก เป็นปงเป็นเป อ่า สวัสดีค่ะมุกวรพงษ์เอากับแม่ค้าบ่คะแม่ค้าซื้อหยังน้อคนสวยนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นุกค่ะ
น้องนุกบ่คะ
มาเหมาร้านคนนี้นี่มาเหมาร้านเอานี่
เอามาเหมาร้านมุกวรพงษ์ได้หยังเอามาเบิ่งดูเอาขึ้นมาเบิ่งดู
เอาคือเบิ่ง อันนี้หมวก
เอาหมวก
หมวกนี่ใบละร้อยนี่นี่
ใบละร้อยค่ะ
อ่าหมวกใบละหนึ่งร้อยอันนี้ไม่เป็นบ่นี่
เท่ ไม่
ของใหม่ค่ะมือ
เออเอาเอา
ใส่ยังเท่เลย
ไม่ใส่เบิ่งดูรอขึ้นอยู่บ่ล่ะคันรอขึ้น
เอา กระเป๋าเดี๋ยวของผู้ใดตอนนี้
อ๋ออันนี้คุณครูแม่เหมียวเลือกไว้แล้วเป็นกระเป๋าจักบาทก็คือ
กระเป๋าใบที่
เพิ่นว่าร้อยเก้าเก้าเพิ่นลดให้เหลือ
ใบละร้อยเก้าเก้า
รถ
ร้อยเก้าสิบนะคะร้อยเก้าสิบเออเดี๋ยวจะเปไปเหมือนแล้วเพราะว่าอันอันสีชมพูที่มีอยู่น่ะมันน้อยนะคะ
อ่าสวยงามสวยงาม อันนี้
เออนี่กระเป๋าสะพายสบายสบายเพราะว่าครูแม่เหมียวพายยามเนาะมื้อนี้ก็ลองมือกระเป๋าดูนะคะอันนี้อันนี้หนึ่งร้อยมันบ่คะ
ใบละร้อย
หนึ่ง
อ่า
ร้อยอุ้ยสภาพ
เริ่มต้น
อันนี้
เลี่ยมเลยเนี่ย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะคะอืม
ที่สภาพเลี่ยมเลยเนี่ย
บ่ได้มาใส่ของแบบนี้เธอผ่านมามุกวรพงษ์พามาเอามียังอีกซื้อมา
โอ้ย เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บเบิ่งเบิ่ง
ได้หมวกได้กระเป๋า
ถึกใจถึกใจมักเกือบรองเท้านี่โอ้ยงามงาม
เออรองเท้าหลายเนาะ
เก็บพรีเมียมนี่ได้นี่
ค่ะผู้ใดอยากผ่านมา
แม่แม่
ตั้งอยู่ไสก่อนอันนี้นะ
ปั๊ม
อยู่ปั๊มปตท
กกอกจ้า
บ้านกกอกนะคะ
ถนนสกลนาแก
ถนนสกลนแกคนละกกอกเด้อกกอกสกลนครเด้อนะคะ เอาได้ยังหรอใส่รองเท้าคือยังไงได้รองเท้า
ไอ้เบิ่งไอ้เบิ่งเกิดอันนี้ให้เบิ่งหมอลำนี่เป็นการฝนนี่นั่น
ของสิกันฝนคุยเหมียวคือบ่ได้จ้ะ
อันนี้ของแท้นี่ก็ใส่เบิ่งหมอลำเหมือนกัน
ป้า
อันนี้
ป้าซื้อรองเท้าแดงนี่บ่ไม่โปวดแท้
สามร้อยเก้าสิบเก้า
สามร้อยเก้าเก้าพอลดให้เหลือสามร้อยเก้า
เจ้ารถให้
สามร้อยเก้าสิบ
สิบอืม
สภาพสภาพสภาพดู
เออ
ดูสภาพ
มันสิบ่รุดไปออกจากกันบ่
โอ้ยเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งคักแล้วเพราะว่า
เบิ่งคักแล้ว
เส้นมือสองคือกัน
เอาเสียนมือสองคือกันติเอาลองเบิ่งเนาะ
ว่ามัน งามงามงาม เนี่ย
เอออืม หัวเราะ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบได้ดิ
ค่ะ
อืม
ยี่ห้อยังก่อนนี่ ของอัน ยี่ห้อนี่ละนี่ละแต่ว่าของของพยาหางหมดเลยนี่ของไอของแบรนด์เนมของแบรนด์เนมได้นี่
อ๋อเพิ่นมาอยู่ห่างเนาะเพิ่นเลยหูจักว่าอันใดเอาอันอันโฆษณาติละนาง
แมนแมนแมน
ค่ะรองเท้ามือสองพรีเมียมเกรดพรีเมียมนะคะมาชมได้มีหลายหลายแบบหลายแบรนด์
อืม หลายแบบหลายแบรนด์รถต่อรองได้อยู่บ่
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะถ้าเอาหลายคู่ต่อรองได้ลดได้ค่ะ
อืมเล็กๆน้อยๆที่ราคาแบบนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้มันมีเพจแนะนำมาหน่อยน่าจะเปิดเพจไว้เนาะ
มีค่ะมีเพจ
เพจชื่ออย่างเพจชื่ออย่าง
อ่ามีเพจชื่อว่าอะไร
ไอ
เอาไว้เบิ่งสินค้าได้เพจ
เป็นชื่อโซฟาโซฟารองเท้ามือสอง
อ๋อโซฟารองเท้ามือสองภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
เอาภาษาไทยเนาะค่ะโซฟารองเท้ามือสอง
เป็นรองเท้ากระเป๋ามือสองค่ะ
อ๋อสัญลักษณ์ก็เป็นอัน
ลูกหมา
รูปหมาเนาะแสดงว่าเจ้าของคนแพงหมาได้นี่เหมือนกันกับคนคู่แม่เหมียวเลยคู่แม่เหมียวก็แพงหมา
แมน
ไหนไหน
เพิ่นแพงหมามาเพิ่นเป็นตาสร้างแท้เด้
ก็อุ้มหมาคือกัน
ไหนไหน
<laughs> อันนี้ก็อุ้มหมา
ติดตามก่อน
นะคะก็นี่ละอ่าฝากไว้เนาะเป็นผลงานอ่ากระปุกกระเป๋าบ่ต้องซื้อแพงคู่มือนี่นะคะรักไอ้พระเจ้าใส่เบื่อเฮาก็มาใส่ต่อนะคะก็เลือกเบิ่งนะคะ พากันมาแวะซื้อของฝากกะทิฝากหมาคือกันนี่แหละนะคะก็เลยอ่ามาแวะเบิ่งร้านค้าของเพิ่นเนาะค่ะ เผื่อมีอันใดถืออกถือใจเฮาก็ซื้อไปสิเนาะค่ะอันนี้กระเป๋าเนาะอันนี้ค่ะ ก็ลองเบิ่งนะคะผู้ใดมักแบบใดก็ซื้อได้อันนี้แนะนำให้ฮู้จักนะคะเผื่อไผมาเที่ยวทางสกลนครกระเป๋าสวยๆราคา พอซื้อพอฟังนะคะจังซี่ก็ได้อันนี้คุณครูก็มักได้นี่ฟุ้งๆฟิงๆ <laughs> นะคะน่ารักดีนะคะเอาฝากร้านไว้แบบนี้ล่ะนะคะมีเบอร์โทรติดต่อบอนอกจากเบิ่งในเพจแล้วนะคะ
มีค่ะ
อ่าเบอร์โทรของร้านเพื่อใครสนใจเนาะสามารถส่งไปได้บ่ส่งไปลูกค้าสนใจซื้อส่งไปได้บ่
ได้ค่ะ
เนาะค่ะมีเบอร์ร้านว่าจังไหนคะ
เบอร์ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
สามสองสี่เจ็ดค่ะ
สามสองสี่เจ็ดเนาะเพื่อใครสนใจแบบอยากได้รองเท้าเบอร์หยังกะแม่ค้าก็อาจจะ
เบอร์เจ
มีปั๊มแล้วก่อน
โชว์ถ่ายรูปส่งมาให้กันได้เนาะค่ะอันนี้ก็คือ
ปตท
อ่านะคะก็ถือว่าเป็นการค้าขายอีกแบบนึงเพื่อใคร มีแนวความคิดดีๆมีอหยังอ่า ถืออกถือใจสิเขาก็สามารถที่จะมาซื้อได้เนาะค่ะครูกับเบิง กระเป๋านั่นแบบนี้แบบนั้น <laughs> คุณครูแมวก็บ่ค่อยถนัดกระเป๋าแบบนี้หรอกนะคะก็ลองซื้อไปเบิ่งใบหนึ่งนะคะ ราคาบ่แพง ปกติสะพายยามก็ต้องเรียนรู้ในการถือกระเป๋าแบบนี้นะ นะคะ เพราะเป็นสาวเท่เนาะค่ะสาวเท่สาวหล่อได้คุณครูนะ <laughs> มากลับใจจักหน่อยค่ะ มากลับใจนะคะ มากลับใจ ค่ะ เอาเดี๋ยวฝากร้านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทักทายเผื่อใครสนใจอะไรก็ ติดต่อติดตามมาตามเบอร์โทรหรือตามเพจที่น้องเพิ่นแนะนำไว้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงอยู่ว่าใครยิ่งผู้หญิง
จะกลับแล้วคุณครูแม่เหมียวก็ลองเปลี่ยนลุคเป็นสไตล์ซื้อเพิ่มอีกใบหนึ่งนะคะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหลือร้อยเจ็ดสิบเพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อแม่ค้าอุดหนุนแม่ค้าไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากร้านของน้องยังก่อนคะ
ค่ะ นุกค่ะ
น้องนุกเนาะค่ะ
ของเข้าเรื่อยๆค่ะ มาชมได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะของเข้าเรื่อยๆมาชมได้เนาะติดตามในเพจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ